เมื่อกูทวงเงินแม่
เออแม่คะ เงินที่แม่ยืมหนูไปอะค่ะ แม่บอกจะคืนวันนี้ค่ะ แล้วสิ่งที่แม่ทำมาล่ะป้อนข้าวป้อนน้ำให้มึงกิน มันไม่มีความหมายเลยเหรอ สิ่งที่กูทำก็เพราะว่ารักโลก เออแม่คะ หนูไม่เอาอะไรก็ได้ค่ะ ไปกวาดบ้านไป เออโอเคค่ะ เมื่อนักเรียนลืมหนังสือ เอาหนังสือเรียนขึ้นมาค่ะ
โอ้ยกูไม่ได้เอามาแน่เลยอะ
เร็วๆสิคะนักเรียน
โอ้ย โอ้ยไม่ได้เอามาทำไงดีเนี่ย
เรียบร้อยนะคะ
จิบหายแล้วไงกู
หนังสืออยู่ไหนคะ
เอ๊ะหนูลืมมัน
อย่าตอบว่าลืมค่ะ ให้พ่อให้แม่เรียนเหรอคะ
ออกไปค่ะ อะไรนะคะ
ออกไปค่ะ
เออแค่นี้เองเนี่ยนะ
ออกไปค่ะ มาเรียนกันต่อกันเลยค่ะ เมื่อคุณครูลืมปากกาไว้บอร์ดใครมีปากกาไว้บอร์ดไหมคะ คุณลืมไว้ที่บ้านนะคะ
นี่ปากกาค่ะ
ขอยืมหน่อยค่ะ
ได้สิคะ
เออ
มันจะทำอะไรจะทำอะไรอ่ะ
จะทำอะไรคะ
ลืมไว้ให้พ่อให้แม่อมเล่นเหรอคะ
ครูตายหรือยังอะ
คุณครูตอนสอนในห้องเรียน
เงียบนะคะนักเรียน เงียบเงียบเงียบตอบอะไรคะ
หนูตอบได้ค่ะ
หยุดหยุดหยุดปล่อยหุบปากไงหุบปาก
เอออะไรกันเนี่ย
หุบปากเงียบนี่นะหุบปาก
อุ้ยคุณเป็นอะไรอะคุณเป็นอะไรไม่เข้าใจเลยโอ้ยอะไร
หุบปาก หุบปากหุบปากนี่นะ ห้ามพูดในห้องเรียน
คุณครูตอนสอนออนไลน์
เข้าใจไหมคะนักเรียน
ทำไมปล่อยให้เขาพูดคนเดียวล่ะคะ ไม่มีปากหรือไง พ่อสิพ่อเห็นคุณเป็นบ้าหรือไงฮะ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  พ่อสิพ่อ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 ดูนะ
เมื่อกูเจอเด็กตามห้าง
มันเท่าไหร่วะเนี่ย เออ
เอ๊ะ เอ๊ะมองอะไรอ่ะ เอ๊ะว่าไงจ๊ะ เออ แม่ เอ๊ะ อะไรของมันเนี่ย อืม
โอ้ยลูกแม่ ลูกแม่เป็นไรลูก เป็นไรลูกทำไมลูกร้องไห้ทำไม โอ้ไม่เป็นไรนะ
เมื่อทะเลาะกับแม่ตอนเด็กๆ
แม่บอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่เคยเชื่อแม่เลยฮะ
หนูเกลียดแม่ หนูจะหนีออกจากบ้าน ลาก่อนนะคะ หนูจะคิดถึงนะคะบ๊ายบายหนูจะไม่กลับมาที่นี่เอง
แม่คะหนูหิวค่ะ ไปนั่งโต๊ะไปเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้
เมื่อแม่ทำผมให้กูก่อนไปโรงเรียน
โอ้ยเบาๆหน่อยค่ะ ให้แม่ค่ะแม่ อืม อ้าวจบแล้วเอ๊ะ สวัสดีมึง
เมื่อแฟนตายแล้วลืมล็อกโทรศัพท์
จะทิ้งฉันทำไม ฉันคิดถึงเธอทำไม ทำไม
กลับมาขอร้อง
เสียงอะไร
เฮ้ย
ใครทักมา ชิบหายแล้วไง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อะไรเนี่ย
โอ้
มึงตอแหลกู อ่ะ
ความแตกต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเวลาเล่นเกม
ระวังเซ่ ไม่เห็นเหรอข้างหน้าฮะ มาช่วยด้วยช่วย
กูแพ้
เย้ชนะชนะ
ตายซะมึงตายซะ เล่นเกมอะไรอ่ะ
ฮะก็เกมนี้ไง
เกม พับ จี Mobile เพราะว่าตอนนี้มีการจัดอีเวนต์ใหม่ พับ จี Mobile X Liverpool มีไอเทมกระเป๋าแล้วก็ชุดใหม่เพียบเลย โดยคอนเซปต์ที่ว่า you will never walk alone ไปดาวน์โหลดกันเลย
เมื่อคนที่แอบชอบมาดู story กู เขามาดู story กู
โอเคครับทั้งสองคนจับมือกันครับ อ่าคุณผู้หญิงจะรับคุณผู้ชายเป็นสามีไหมครับ
รับค่ะ
แล้วคุณผู้ชายจะรับคุณผู้หญิงเป็นภรรยาไหมครับเดี๋ยวก่อนครับ เออครับ ผมมีเรื่องอยากจะบอกครับจริงๆแล้วผมคือ
ประธานบริษัทนะคะ กูคือแม่มึงค่ะ นี่เลิก เลิก ไปกินข้าวด้วยละไป ปัญญาอ่อน
เมื่อผู้ชายสิวขึ้นหนึ่งเม็ดโอ้ยสิวขึ้นเหรอเนี่ย เมื่อผู้หญิงสิวขึ้นหนึ่งเม็ด
นี่ไหนดูสิ อะไรเนี่ย เป็นอะไรจ้ะลูกยังไม่อยู่กันนะ ออกไปให้หมดหนูมันอัปลักษณ์
ลาก่อนนะพ่อแม่
ไม่เอาดีกว่า นักเรียนนักเรียน
เป็นสิวก็ใช้ตัวนี้เลยมูสโฟมนมแพะแบรนด์ซิสเป็นมูสโฟมนมแพะที่มี micellar ช่วยดึงสิ่งสกปรกได้สะอาดหมดจดทำให้ผิวชุ่มชื่นบำรุงให้ผิวสุขภาพดีกระจ่างใสช่วยลดแบคทีเรียลดการอักเสบของสิวหน้าใสไร้สิวผิวไม่แห้งนี่เลยมูสโฟมนมแพะ
เมื่อเพื่อนบอกว่ากูจะไม่กลับไปหามันแล้ว เนี่ย
กูเกลียดมัน
มันไม่ดีก็ปล่อยไปเถอะ
กูจะฆ่ามัน กูไม่เหลือใครแล้ว
มึงก็มีกูอยู่นี่ไง
กูจะไม่กลับไปหามันแล้ว
ไอ้ก็เธอแล้วล่ะ ตาบ้าเนี่ย
เมื่อคุณครูสั่งให้ทำงานตอนเด็กๆ
สวยนะคะนักเรียนสวยค่ะ สวยนะคะเนี่ยนี่ค่ะ
วันส่งงาน
นักเรียนคนคะงานมาส่งค่ะ
ลืมมาที่บ้านนะทำไงดีเนี่ย
นักเรียนคะคุณแม่มาหาค่ะ
Pretty, pretty, please, don't you ever, ever feel like you're left.
เมื่อไปซื้อของกับแม่ตอนเด็กๆ
ลืมอะไรวะ
เอ๊ะลืมไข่เดี๋ยวแม่ไปเอาไข่ก่อนเฝ้าของด้วย
ฮะอ่ะ แม่รีบมาได้ไหมคะ ช้าๆก็ได้ค่ะ แม่คะ แม่ แม่คะแม่ โอ๊ย ลองทำไมเรียบร้อยนะคะไปขึ้นรถไป
วิธีขับถ่ายในที่สาธารณะยังไงให้ไม่อายคน
เสียงดังหอมไม่สวยเลยโอ้ย เสียงอะไร โอ้ยอะไรเนี่ย เสียงใครเนี่ย อะไรเนี่ย ใครเป็นอะไร เออ เออ กูไม่ได้กรีดค่ะ
ช่วงนี้อาหารไม่ย่อยแล้วก็ขับถ่ายไม่ดีด้วยอะทำไงดีอะ
ลองนี่สิคะบีทาเก้นชาหมักคอมบูชา
ขนาด สามร้อยสามสิบห้ามิลลิลิตร ยี่สิบห้า บาท และ สองร้อยมิลลิลิตร สิบห้า บาท มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตที่ช่วยย่อยสลายและขับถ่าย อร่อย มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าร้านอาหารทั่วประเทศ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชาเปรี้ยวหน่อยหวานนิด อร่อยชื่นใจ คิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น
เมื่อกูกินข้าวในโรงอาหาร
Happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy
เมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน
อั่งเปามาละจ้า
เปล่า นี่ของหนูนะคะ
อันนี้จ้าลูก
ข อบคุณค่ะนะจ๊ะ
ของหนูนะคะ นี่ของลูกจ้ะ เอ๊ะ ฮะ อะไรของแม่คะโตแล้วก็หัดเก็บตังค์ใส่น้องเขายังเด็กอยู่ สุขสันต์วันตรุษจีนจ้ะ ลูกแม่แม่ค่ะช่วยด้วยค่ะโอ้ยเป็นไรลูกเป็นไร เฮ้ยจีจี้ทำไรน้องเนี่ย โอ้โหสั่งแอปนี้สิ Grab Food ตอนนี้ Grab Food มีโปรโมชั่น Grab Food Mega Sale ลดสามปังในสั่งเดียว ปังที่หนึ่งร้านค้าลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ปังที่สองใส่โค้ดอั่งเปาลดเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปังที่สามส่งฟรีตลอดปีเพียงซื้อแพ็กเกจ Grab Unlimited แพ็กเกจ Grab Unlimited จ่ายแล้วรอเพย์หนึ่งบาทต่อเดือน รับส่วนลด Grab Food ลดค่าสั่งอัตโนมัติ ยี่สิบ บาท เมื่อสั่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้าสิบ ครั้ง ลดสามปังในสั่งเดียว ลองเลย
นี่คือสิ่งที่ทุกคนเคยทำตอนเด็กๆ
เว้ยแพงอะไรขนาดนี้เนี่ยนั่นก็แพงอันนี้ก็แพงตังก็ไม่เคยจะมี น่าเบื่อ สลามสลามสลาม สลามสลาม อะไรฮอระจบไปสลามมาจะกระเฮ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมกูชอบใส่เมส
เฮ้ยมึง ดูน้องคนนั้นดิน่ารักมากเลยอะไหนวะเฮ้ยเออว่ะ โอ้โหขนาดใส่แมสยังน่ารักเลยอะ เฮ้ยเขามองกูด้วยมึงเขามองกู
เฮ้ยเขาชอบมึงเปล่าวะ
เมื่อกูมางานศพเพื่อน
กูคิดถึงมึงอะ ขอให้มึงไปสู่สุคตินะ มึงชอบแกล้งกูตลอดเลยจำได้ไหม โชคดีนะมึง
อะไรเนี่ยอย่า มึงมาตบกูทำไม ไป อย่า เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่
นักเรียนทุกคนอยากรู้ได้ไหมคะทุกคนบนโลกมีความลับหมดค่ะ เอ๊ะความลับทุกคนเลยเหรอคะ
อีแม่คะ มีอะไร
หนูหนูรู้ความลับแม่ค่ะ
อันนี้แม่ให้เอาเงินไปแล้วก็ห้ามบอกพ่อ
อ๋ออ๋อ ค่ะแม่ พ่อคะ
เออบ้างไงจ๊ะลูก
นี่ หนูรู้ความลับพ่อค่ะ
เอออะไรนะ
อ่ะพ่อให้แล้วก็ห้ามบอกแม่นะ ขนม
เอ่อ ทั้งหมด ห้าสิบบาทครับ
หนูรู้ความลับพี่ค่ะ
ฮะ แม่บอกหนูแล้วใช่ไหม มาหาพ่อมาลูกมา
เมื่อครูบางแก้วกับโจเซฟมีลูกด้วยกัน
ปีใหม่จะเป็นคนใหม่ ตื่นแปดโมงหลังจากนั้นก็จะอาบน้ำแปดโมงครึ่งกินข้าว กินข้าวเสร็จก็อ่ะเวลาอ่านหนังสือ ใช่เลย ฉันจะเป็นคนใหม่ โอ๊ยหุบปาก